ผ้าเบรกนะคะผ้าเบรกหลังเป็นดิสหลังของ NISSAN นะคะ NISSAN เซฟิโร่ A สามสอง นะคะ วี คิว เก้าหก นะคะ ตัวขับหน้า อ่า เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะ A สามสอง นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราวัดให้นะคะ หน้าตาเขาจะเหมือนกันนะคะ มีทั้งหมดสี่ชิ้น ชุดหนึ่งจะมีสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็มีตัวที่ไม่มีไม่มีปิ้นล็อกนะคะ แต่ตัวนี้มีกิฟล็อกนะคะ รู้สึกจะมีกิฟล็อกอยู่สอง สองตัว ไม่มีอยู่สองตัวนะคะ วัดความหนา จับเวเนียแบบนี้นะคะ จับ จับเวเนียตรงนี้จะได้ตรงกัน เวลาวัดจะได้เหมือนกันนะคะสี่สิบเอ็ดมิล แล้วก็ความกว้าง ความกว้างจับตรงนี้นะคะ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด มิล แล้วก็ตรงนี้เป็นร้อย ร้อยห้ามิลนะคะ จับวัดแบบนี้เลยค่ะ เหมือนเวลาที่เรา ถ้าเราซื้อหน้าร้านเราก็สามารถที่จะเอาตัวอย่างมาทาบดูได้เลยนะคะ เพราะก็จะเท่ากันเป๊ะ แต่ว่าถ้าไม่มี เอ่อ ไม่ได้อยู่หน้าร้านซื้อออนไลน์ก็ วัดตามที่เราวัดแบบนี้เลยนะคะ เพราะหน้าตาเขาก็จะเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ถ้ารุ่นเดียวกัน